สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เรื่องเล่าลี้ลับ เรื่อง สมิง ตอนที่หนึ่ง ประสบพบเจอ โดย รัติการ แม่จ๊ะ เดี๋ยวหนูจะออกไปหาพวกเห็ดกับผลไม้แถวในป่านะจ๊ะ หญิงสาวร่างบางหน้าตาจิ้มลิ้ม บอกกับผู้เป็นแม่พร้อมกับเตรียมของที่ต้องใช้ในการเข้าไปเก็บของในป่า แต่นี่มันเย็นมากแล้วนะตองนวล ไม่ต้องห่วงหนูนะจ๊ะแม่ หนูจะกลับมาให้ทันฟ้ามืดแน่นอนจ๊ะ หนูอยากให้แม่พักผ่อนเยอะๆ แม่จะได้แข็งแรงไวๆนะจ๊ะ เธอบอกพร้อมกับเดินเข้าไปหาผู้เป็นแม่ และพาไปยังที่นอนเธออยากให้แม่ของเธอหายป่วย เพราะตอนนี้แม่ของเธอต้องกินยาอยู่แทบจะทุกวัน เงินที่เธอได้จากขายของก็ต้องนำมาซื้อยาให้กับแม่ ถึงแม่ของเธอจะห้ามไม่ให้ซื้อ แต่ใครจะทนเห็นแม่ตัวเองต้องมานั่งทรมานได้กัน แม่ขอโทษนะลูกที่ทำให้ลูกต้องมาลำบากแบบนี้ เธอยังรู้สึกผิดตลอดที่ลูกต้องมาลำบาก ไหนจะต้องคอยออกไปหาของป่า เพื่อนำเงินมาซื้อยาให้เธออีก ตั้งแต่สามีของเธอจากไปด้วยโรคร้ายก็เหลือแต่เธอและลูกสาวที่คอยดูแลเธออยู่ตลอด เธอเคยบอกลูกสาวว่าอยากจะออกไปช่วยเก็บของในป่าด้วย แต่ก็ถูกลูกห้ามไว้เพราะกลัวอาการป่วยของเธอจะแย่ลง ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแม่ แค่แม่กินอิ่มนอนหลับหนูก็หายเหนื่อยแล้วจ้ะ เธอบอกพร้อมกับยิ้มส่งไปให้มารดาที่ตอนนี้กำลังลูบหัวของเธอด้วยความเอ็นดู เมื่อบอกกล่าวกับผู้เป็นแม่เสร็จ เธอก็เตรียมตัวออกเดินเข้าไปในป่า โดยใช้เส้นทางที่เธอเคยใช้เป็นประจำเพื่อเข้าไปหาพวกของป่า วันนี้เธอตั้งใจว่าจะเก็บพวกเห็ดกับผลไม้ป่าให้ได้เยอะๆ ซึ่งเธออาจจะต้องเดินลึกเข้าไปอีก ถึงทางจะค่อนข้างไกลแต่ก็คุ้มค่าถ้าหากแถวนั้น มีพวกเห็ดและผลไม้ป่าเยอะ เท่านี้น่าจะพอแล้วล่ะนะ เธอพูดกับตัวเองพลางเริ่มมองไปยังท้องฟ้าที่ตอนนี้พระอาทิตย์ได้ลารับขอบฟ้าไปแล้ว บ่งบอกถึงการเริ่มเข้าช่วงเวลากลางคืน ใกล้มืดแล้วเหรอเนี่ย แม่ต้องเป็นห่วงมากแน่ๆเลยรีบกลับดีกว่า เธอบอกพร้อมกับรีบออกเดินจากป่า ซึ่งตอนนี้ทางที่เคยมีแสง ก็เริ่มมืดลงแต่ก็ยังพอมองเห็นทางเดินอยู่บ้าง วันนี้เธอเดินเข้ามาไกลพอสมควร จึงใช้เวลามากในการเดินกลับ เมื่อเธอเดินได้สักพัก เธอเริ่มรู้สึกเหมือนมีใครเดินตามเธอมา เมื่อรู้สึกได้ถึงอันตรายเธอจึงรีบเดินให้เร็วขึ้นกว่าเดิม แต่แล้วเธอก็สะดุดเข้ากับรากไม้แถวนั้น จึงทำให้เธอล้มลง นึกว่าจะต้องออกแรงวิ่งซะแล้วสิ เสียงชายคนหนึ่งพูดขึ้น พร้อมกับค่อยๆเดินเข้าหาหญิงสาว ตรงหน้าหมายจะจับตัวหญิงสาว เมื่อเธอเห็นดังนั้นจึงรีบลุกขึ้น และรีบวิ่งหนีจากชายคนนี้ แต่ก็ช้ากว่าชายคนนี้ที่ตอนนี้จับข้อมือเธอไว้ พร้อมกับดันเธอให้ไปติดกับต้นไม้ใหญ่ ปล่อยฉันไปเถอะนะจ๊ะ ฉันไม่มีเงินให้พี่หรอกนะ หญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือและน้ำตาที่ค่อยรินไหลออกมา บ่งบอกถึงความหวาดกลัวต่อชายคนนี้ ในใจได้แต่ภาวนาขอให้ใครก็ได้มาช่วยเธอ แต่ในป่าตอนกลางคืนแบบนี้ จะมีใครกันเล่าที่จะมาช่วยเธอ มีแต่เธอเท่านั้นที่ต้องพยายามหมอดิ้นรนหนีจากชายคนนี้ พี่ไม่เอาหรอกเงินแต่พี่อยากเอาน้องมากกว่า บอกพร้อมกับเลียริมฝีปากและพยายามจะถอดผ้าของเธอออก แต่เธอพยายามขัดขืน จนชายคนนั้นเริ่มมีสีหน้าโมโหมัน จึงต่อยเข้าที่ท้องของเธอ ทำให้เธอรู้สึกจุกบริเวณท้อง จึงทำให้เธอไร้ซึ่งเรี่ยวแรงที่จะขัดขืน เธอทำได้แต่นอนกุมท้องด้วยความเจ็บปวดและยอมรับชะตากรรม บอกดีๆไม่ชอบ ชอบให้ใช้ความรุนแรงก็ไม่บอก และเมื่อเธอไม่อาจขัดขืนได้อีก ชายคนนั้นก็ทำการถอดเสื้อของเธอออกด้วยความหื่นกระหาย แต่ยังไม่ทันที่มันจะได้ถอดเสื้อผ้าของเธอจนหมด ก็มีเสียงฝีเท้าขนาดใหญ่ เดินเข้ามาใกล้เธอและชายหื่น เสียงฝีเท้าค่อยๆใกล้เข้ามา และปรากฏร่างของเสือตัวใหญ่กว่าเสือปกติที่วิ่งเข้าใส่ชายหื่น ที่คล่อมอยู่บนตัวของเธอ และเสือตัวนั้น ก็ใช้อุ้งมือของมันตบไปที่ชายคนนั้น จนกระเด็นออกไปจากบนตัวของเธอ และเกิดแผลที่ใบหน้าของชายคนนั้นเป็นทางยาว นี่น่าหรือว่า เสือสมิงที่เขาว่ากัน ไหนเจอมีดหมอของข้าหน่อย ชายคนนั้นพูดพร้อมกับหยิบ มีดออกมาจากข้างเอวขึ้น แกว่งไปมาหมายจะฟันเสือตรงหน้าให้ตาย เสียงเสือคำรามกึกก้องไปทั่วป่า พร้อมกระโจนใส่ชายคนนั้น เมื่อมันกระโจนเข้าใส่ชายคน นั้นก็กระโดดหลบกรงเล็บอันแหลมคมของมัน และชายคนนั้นใช้จังหวะที่เสือตัวนั้นจะกระโจนใส่ เขาใช้มีดในมือฟันไปที่ลำตัวของมัน เสียงเสือคำรามออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่มันก็ไม่ได้ล้มลง แต่กลับใช้อุ้งมือตบเข้าไปที่ชายคนนั้น จนกระเด็นไปกระแทกกับต้นไม้ จนชายคนนั้นแน่นิ่งไป เสือตัวนั้นก็หันมามองเธอด้วยสายตาอันน่าเกรงขาม ตอนนี้ก็เหลือแต่เธอที่ได้แต่นอนนิ่ง พร้อมกับน้ำตาที่ไหลอาบแก้มนวลทั้งสอง นี่เธอจะต้องถูกเสือกินจริงๆเหรอ แต่ก็ยังดีกว่าที่เธอจะต้องถูกชายหื่นคนนั้นข่มขืนเธอละนะ เมื่อคิดได้ดังนั้น เธอก็หลับตารอให้เสือตัวนี้กินเธอเป็นอาหาร เมื่อเธอไม่รู้สึกถึงแรงถูกเสือตัวนั้นขย้ำ เธอค่อยๆลืมตาขึ้นมา แต่ก็ไม่พบเสือตัวนั้นแล้ว จะเห็นก็แต่รอยเลือดจากเสือตัวนั้นที่วิ่งหายเข้าไปในป่าที่มืดทึบ และยังเหลือชายหื่นที่ตอนนี้ยังคงนอนแน่นิ่งไป ดูจากสภาพเขาคงไม่ตาย เพียงแค่สลบอยู่มีเพียงเลือดที่อยู่บริเวณใบหน้าที่เกิดจากกรงเล็บของเสือตัวนั้น ก็คงไม่ถึงแก่ชีวิต เสือตัวนั้นได้หายไปแล้ว และอาการจุกตรงช่วงท้องเริ่มทุเลาลง เธอจึงรีบเก็บข้าวของที่กระจายอยู่ตอนที่เธอสะดุดล้มด้วยความรีบร้อน แต่ก็ยังสายตาคู่หนึ่งที่คอยจ้องมองเธออยู่ห่างๆ และเมื่อเธอกลับถึงบ้านก็ไม่ได้เล่าเรื่องราวที่เธอได้พบเจอให้ผู้เป็นแม่ได้รับฟัง เพราะกลัวว่าผู้เป็นแม่จะเป็นห่วงเธอ และพาให้อาการป่วยของแม่เธอต้องแย่ลงกว่าเดิม เธอได้แต่นอนนึกเป็นห่วงเสือ ตัวนั้นที่โดนมีดของชายคนนั้น เข้าไปไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง แต่เธอก็สงสัยว่าเหตุใดกันเสือตัวนั้นถึงไม่ทำร้ายเธอ และเธอก็หลับไปพร้อมกับคืนวันอันแสนเลวร้ายนั้น และก็นึกขอบคุณเสือตัวนั้น ที่ทำให้เธอยังมีชีวิตรอดกลับมาหาผู้เป็นแม่อีกครั้ง ยามฟ้าใกล้รุ่งสาง เธอตื่นขึ้นมาทำกับข้าวให้ผู้เป็นแม่ของเธอ อาหารที่เธอทำก็เป็นเมนูง่ายๆ ใช้วัตถุดิบไม่มากนัก แม่จ๊ะ กับข้าวเสร็จแล้วนะจ๊ะ เธอเรียกผู้เป็นแม่ที่ตอนนี้กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่บริเวณหน้าบ้าน ซึ่งเธอเป็นคนปลูกเอาไว้ เพื่อประหยัดเงินในการซื้อผัก และถ้าเหลือก็จะเอาไปขายที่ตลาดด้วย หลังจากที่เธอและแม่ของเธอกินข้าวเสร็จ เธอก็เตรียมนำของที่เก็บได้เมื่อวาน ไปขายให้กับร้านของน้าเพนที่เป็นเพื่อนกับแม่ของเธอเอง น้าเพนมักจะช่วยเหลือเธอกับแม่ในตอนที่ลำบาก อย่างบางทีก็ให้พวกกับข้าวหรือผักต่างๆกับเธอ อย่างวันนี้ก็เช่นกัน น้าเพนมันจะไม่เยอะไปหน่อยหรือจ๊ะ ก็น้าเพนเล่นให้พวกกับข้าวกับปลามาสามสี่อย่างแถม ให้ปลามาอีกห้าตัวเลย ไม่เยอะหรอกเอง เอาไว้ทำกับข้าวกับปลาให้แม่เองเถอะ ไว้ว่างๆข้าจะเข้าไปเยี่ยมแม่เองสักหน่อย น้าเพนบอกพร้อมกับหยิบถุงกับข้าวต่างๆส่งให้ เธอจึงรับมาพร้อมกับขอบคุณป้าเพน นี่ตองนวลพักนี้เองต้องระวังตัวให้มากนะ ข้าได้ยินชาวบ้านเขาพูดกันว่า ช่วงนี้เสือสมิงมันเริ่มออกอาละวาดไล่จับชาวบ้านไปหาของป่า ยิ่งเองเป็นผู้หญิงด้วย ข้ายิ่งเป็นห่วงเองเข้าไปอีก ได้ยินน้าเพนพูดถึงเรื่องเสือก็ชวนให้นึกถึงเรื่องเมื่อคืนขึ้นที่ผ่านมา เริ่มมีความหวาดกลัวขึ้นมา แต่ก็ไม่มากนักเพราะเธอได้พบกับเสือสมิงเข้าแล้ว แต่มันก็ไม่ทำร้ายเธอ จ๊ะ หนูจะระวังตัวให้มากขึ้น น้าเพนไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ แม้เธอจะบอกไปแบบนั้น ในใจเธอก็จะเป็นเพราะความโชคดีของเธอที่มันไม่กินเธอละนะ หลังจากที่บอกลากับน้าเพนที่ตลาดแล้ว เธอก็เดินตรงกลับบ้านทันที แต่เมื่อเธอเดินผ่านตรงทางที่ใช้เวลาเข้าไปหาของป่า อยู่ๆเธอก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างนำให้เธอเดินเข้าไปที่ทางเข้า และเมื่อเธอเดินเข้าไปไม่ไกลมากนัก ก็พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่นอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้นหญ้า ที่มีรอยเท้าของสัตว์ใหญ่อยู่ แถวนั้นและตามร่างกายก็มีรอยเลือดตรงบริเวณสีข้าง เธอจึงรีบเข้าไปดูอาการของหญิงสาว และพบว่ายังมีลมหายใจอยู่ เธอจึงค่อยๆพยุงหญิงสาวคนนั้นไปที่บ้านของเธอด้วยความทุลักทุเลทันที ขอบคุณครับที่รับชม มาฟังต่อในเรื่องต่อไปครับผม